ตัวใหญ่พี่น้องนี่ นี่ โอ้โอ้ปูพี่น้องเห็นหมดใหญ่เลยนี่ นี่นี่นี่พี่น้องขึ้นมาแล้ว โอ้โอ้อ่ะสบายดี ยามแลงเนาะท่านผู้ชมและก็ท่านผู้เบิ่ง หลังจากห่างหายไปหลายมื้อเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับข้อยอีกบ่าวบ้านนอก Channel สำหรับคลิปนี้ล่ะบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยพาพี่น้องมาหายามเบ็ด เบ็ดใส่เอาเอี้ยนอีกเนาะมื้อนี้ใส่เบ็ดเจ็ดหลางพี่น้องเอ้ยจักสีถึกจักโตเนาะเจ็ดหลางนี่ก็มาฮอดบ่อนใส่ล่ะใส่ทางหลังเนาะเบ็ดเป็นเบ็ดป้อมหรือว่าเบ็ดโพมพี่น้องเอ้ยเอาเหยื่อก็เหยื่อปลาใส่เนาะสิได้บ่ได้ก็มาลุ้นมาเบิ่งนำข้อยเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวบ้านนอก Channel ให้แน่เด้อพี่น้องนั่นเฮาไปเบิ่งเบ็ดเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่หลังที่หนึ่งพี่น้องเอ้ยคือว่าดึงลงพี่น้องเอ้ยนี่น้ำก็สีแห้งๆนะพี่น้องเอ้ยใส่นะฮูกะว่าสิบ่มีพี่น้องเอ้ยแต่มาใส่ถึกอยู่บ่หรือบ่ถึกเฮ้อโอ้ถึกแล้วถึกแล้วพี่น้องเอ้ยมีลุ้นมีลุ้นแต่ที่เป็นตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะโอ้โหไพ่จาดจาดเลยหลังที่หนึ่งนี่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 พี่น้องขึ้นมาแล้ว โอ้โอ้พอดีงามพี่น้องเอ้ยบ่ใหญ่ปานใดพอดีงามพอดีงามเนาะตัวที่หนึ่งนั่นนี่พี่น้องเอ้ยพอดีพัดเพชรพี่น้องเอ้ยไปไปเบื้องหลังต่อไปพี่น้องเบื้องหลังที่สองเนาะพี่น้องเนาะมันสีลำบากในจังหน่อยทางไปก็โอ้เบ็ดสายคือยังบ่เข่งพี่น้องเอ้ยยังบ่ถึกและหลังหลังที่สองเฮาเนาะอืมยังบ่ถึกพี่น้องเอ้ยเหยื่อก็ยังอยู่อ่ะมาเบิ่งหลังที่สามมันพี่น้อง ยังบ่ถึกหลังที่สาม โอ้หูก็งามอยู่พี่น้องเอ้ย หูมนปึ้งเลย แต่ ยังบ่กินพี่น้องเอ้ย นี่ เหยื่อยังอยู่ ปาไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ลุ้นหลังต่อไปพี่น้อง นี่ หลังที่สี่เนาะ ดึงลงแล้วพี่น้องเอ้ยหลังที่สี่ เบิกก่อน เป็นตัวน้อยตัวใหญ่สิติดบ่ติดเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะพี่น้อง ดึงมาโอ้ โอ้ ติดแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ด โอ้โอ้ สู้สู้สู้ ตัวน้อยหรือตัวใหญ่พี่น้อง มา ขึ้นมาแล้ว โอ้ โอ้ ตัวใหญ่พี่น้องนี่ นี่ โอ้โอ้โอ้ น้องเห็นหมดใหญ่เลยนี่ สมดึงพืชอยู่พี่น้องเลย โอ้ยาว นี่ โอ้โห ตัวที่สองพี่น้องเลย สุดยอดสุดยอด ใหญ่ตัวที่สองพี่น้องเลย เดี๋ยวเบิ่งลางต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เจ็ดลางสิได้จากโตเนาะมันนี่ ตัวที่สองใหญ่ละ ไปลุ้นลางต่อไปพี่น้องเลย อ่ะลุ้นลางต่อไปพี่น้อง ใส่แก้ม ห้วยนี่แหละพี่น้องเลย นี่ โฟมขาวๆนี่แหละ โอ้ดึงลงอีกพี่น้องเลยนี่ก็ ดึงลง บ่ฮู้ สิได้ตัวหรือบ่ สิได้หรือบ่ได้สิถึกหรือบ่ถึกเนาะพี่น้องเนาะนี่ คือดึงขึ้นมา ง่ายแท้พี่น้อง นั่นได้เด้ มีบ่ โอ้โหมีมีพี่น้องนี่ สู้สู้สู้ สู้สู้ตัวที่สามของเฮา มาแล้วขึ้นมาแล้ว ตัวที่สามของ มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนี่นี่ โอ้น้อยบ่หรือใหญ่ ตัวที่สาม เฮ็ด นี่นี่โอ้ โอ้โอ้โอ้นี่พี่น้อง ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนี่ อืมโอ้ตัวที่สามพี่น้องเอ้ย ดีงามบ่ใหญ่บ่น้อยพี่น้องเอ้ย ที่สามเนาะ ดีกว่าบ่ได้พี่น้องเอ้ย ตัวที่สามเนาะพี่น้อง โอ้เบ็ดสอดท้องเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปเนาะพี่น้องยังสองหลางบัด สิถึกหรือบ่ถึกเนาะสองหลาง ได้สามตัวแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยังบ่ถึกพี่น้องเอ้ยหูงามแต่โอ้ กระป๋องอยู่ยังบ่ถึก นะ เดี๋ยวไปลุ้นหลางต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ละ แคมนี่ละ หลางสุดท้ายแล้วนี่เลย ถึกให้ได้ไหม หลางสุดท้ายหลางสุดท้าย นี่พี่น้อง โอ้ดึงลงเด้อนี่ก็ ดึงลงดึงลง อ๋อ ถึกอยู่บ่พี่น้อง ถึกอยู่บ่หรือบ่ถึก คือ คือนิ่งพี่น้องเลย อ๋อ คือนิ่งพี่น้องเอ้ย หลุดพี่น้องเอ้ยเสียดาย รอดพี่น้องเอ้ย บ่ได้เนาะ ล้างนี่ เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เจ็ดหลางได้สามตัวเนาะพี่น้อง นี่ นี่ นี่บรุษบลื่นเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยลุ้นเดียวเลย สองตัว ตัวนี้ ใหญ่พี่น้องเอ้ย ใหญ่เนาะ นี่ก็ กดบ่ได้ก็ตัดเลยพี่น้องเอ้ย ตัดเชือกเบ็ดเลยนี่ สามตัวเนาะ พอได้ปิ้งน้องเอ้ย